Honda City VTEC ครับล้อแม็กเลยฮะ ORI WHEEL ตัวนี้เป็นล้อ Flow Forming ขอบ 17 สี Brush Silver นะครับ PROFENDER FITZ ตัวนี้ปรับความหนืดด้านบนได้ 16 ระดับฮะ JTC TITANIUM ตัวท่อเป็นสเตนเลสปลายหม้อพักช่วงหลังเป็นไทเททั้งใบนะ
I'm becoming this. All I want to do is be more like me.
Honda City VTEC ครับ รถคันนี้ยังขับดียังหล่ออยู่นะครับ ก็เอามาแต่งให้มันหรูแต่งซิ่งนิดนึงฮะ มาเลยครับกับอุปกรณ์ตัวแรกของการแต่งรถต้องมาล้อแม็กเลยฮะ ORI WHEEL ตัวนี้เป็นล้อ Flow Forming ขอบ 17 สี Brush Silver นะครับ ดูแล้วสว่างฮะเพราะว่ารถสีขาวใส่กับ Brush Silver เข้าไปก็ทำให้รถดูหรูฮะ ล้อหรูแล้วช่วงล่างก็ต้องนิ่งเอาอยู่ด้วย PROFENDER FITZ ตัวนี้ปรับความหนืดด้านบนได้ 16 ระดับฮะโช้คมาทั้งตัวกระบอกโช้ค coil spring นะครับผมสไลด์กระบอกโช้คเป็นเกลียวปรับสไลด์สูงต่ำได้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมานี่ฮะ coil spring มาพร้อมกับตัวสไลด์สูงต่ำได้ฮะตัวนี้ standard โหลดได้ถึง 2 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระบอกโช้คเนี่ยสามารถสไลด์กระบอกตามระยะความต่ำของรถได้ด้วยรถเราโหลดลงไป 1 นิ้ว กระบอกโช้คเราก็สไลด์ตามไปได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะ balance กันโช้คตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับ มาฮะเมื่อรถจัดทรงเตี้ยลงมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีแผ่นป้องกันการกระแทกของใต้ท้องรถจาก Silver นะครับ ตัวนี้ป้องกันใต้ท้องเครื่องนะฮะเป็นรอยเวลาข้ามเนินลูกระนาดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเสียงท่อเพราะๆมากันนี่ JTC TITANIUM ตัวท่อเป็นสเตนเลสปลายหม้อพักช่วงหลังเป็นไทเททั้งใบนะ เสียงทุ้มๆนุ่มๆอ่ะเดี๋ยวมาชมการติดตั้งแบบเนียนๆหล่อๆกันกับเซตนี้ทั้งหมดเลยครับ
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired. So much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control.
'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
And every second I waste is more than I can take. I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you.